นึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ทรีซาค่ะ
ทรีซา ค่ะ
วันนี้นะคะ
ลินทรีซา
ปัน three star ค่ะ กับปัน three star ค่ะ
ลืมไปแล้วเหมือนกันเนาะเมื่อกี้
ใช่ ปัน three star กับปัน three star ค่ะ
พูดไปแล้วรอบนึง
เอาไว้ลิงไม่แนะนำอ่ะ
แนะนำไปแล้วก่อนนั้นน่ะแล้วไง
เอ้ย โอเค ตามรายการโปรดของหนูต่อนะคะทุกคนเรามาดู reaction ของมะหมี่เมื่อเห็นไอ้รูปวาดที่น้องปันมันแกล้งไว้นะคะ เราขอเรียกว่าน้องปันนะคะ เพราะเราจะโตกว่าน้องใน เราจะโตกว่าปันในเรื่องนะคะ ประมาณสามประมาณสองสามปีนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกว่าน้องปันนะคะ
วาดได้เหมือนดีนี่พี่ปัน
เอ็มิลิน แกล้งไม่ได้ว่ะ
จริงไม่สำเร็จอะ
ไปแกล้งพี่หายว่ะปรปักหนูเลย
วาดไม่เหมือนเลยอะ
อุ้ยเธอวาดไม่เหมือนเอาใหม่ดิฉันวาดเอง นี่ไงงูจริงๆฉันจะตัดแล้วเอาไปวางไว้ในห้อง เมื่อหายเข้ามาในห้อง
แล้วพอไฮเห็นปฏิกิริยาก็คือมันจะไม่เหมือนเด้งอะแล้วมันก็ไม่เหมือนมะหมี่ด้วย
โอเค โอเค ไง
มันคือการกระโดดออกจากห้องแล้วกิ้งลงไปเลย
โอ๊ยพี่ลิงโคตรขำเลยว่ะ
กระโดดออกจากห้องแล้วก็กิ้ง
ปรปักของฉัน
ต่อไปเราก็เล่นใครอีกดีนะ
ไม่ห้ามแกล้งพี่ฮุกกับน้องเรนโบว์
งั้น ทำไมเธอไม่แกล้งเรนโบว์ล่ะ
เออนั่นเราไปแกล้งเรนโบว์ดีกว่าแต่ห้ามแกล้งพี่ฮุกนะห่วงนะ
เอ้าก็เธอบอกว่าห้ามแกล้งเรนโบว์แล้วทำไมถึงอยากให้ห้ามแกล้งล่ะ
ไม่รู้ว่าจะแกล้งปะเอาอะไรดีว่าสายลุงไปเยอะ
เดี๋ยวแกล้งพี่เซนดีกว่าฉันว่าฉันแกล้งพี่เซนดีกว่า
พี่เซนเราพี่เซนมันรู้อยู่แล้วมันแกล้งไม่หนุกอยู่แล้วแหละแกล้งคนที่ไม่รู้ดีกว่า วาดรูปสายลุงไปเต็มห้องมันดีกว่าดูสิมันจะว่าไง
อืม เรนโบว์นะ
ใช่ก็ชื่อสายลุงเนี่ย
แล้วพอเรนโบว์เห็น ว้าว สวยจัง
เอาไม่ตกใจไม่อะไรเลยว้าวแทนไปดีกว่า เหลือคนสุดท้ายแล้วแหละพี่ทันตะวัน
สวยมาก โห จะรอดไหมเนี่ย
แล้วทุกคนก็แต่ว่าทุกคนไปเล่าเรื่องให้พี่ทันตะวันฟังกันอยู่
งั้น แต่ฉันว่าเราว่าจิ้งจกดีกว่าประธานตะวันกลัวจิ้งจกนะ
เอาเลยเอาเลย โอเคฉันวาดเลยจะได้เหมือนเหมือนอ่ะเรียบร้อยจะไปวางไว้บนพื้น
แต่ ทุก ทุกคนไม่รู้ ทุกคนไม่รู้ว่าจะวาดอะไร
เออก็ไปไว้บนเตียงเขาดีกว่า ตรงนี้แหละดี
ด้วยความเคารพทานตะวันพอเห็นอาเจียนออกมาเลยจ้ะ
เธอเกินไปว่านี้ ใช่ว่านะคนที่สนุกที่สุดในการแกล้งอะเธอว่าใคร
พี่ทานตะวันเหรอ
ไม่ยังไม่ดุอ่ะอ้วกขนาดนี้ใครว่าที่แกล้งหนุกสุด
ใครล่ะ
ฉันว่านะ พี่เป้งกับพี่หายโคตรหนุก
แล้วเธอก็เห็นเป้งน้ำตาไหลออกมา
เออแต่นี่ไม่หนุกแล้วนะ
ฮะอะไรไม่รู้คือฉันมองไม่เห็นไงฉันก็เลยไม่รู้
อืม เขาร้องไห้แล้วเนี่ยฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้
เออเขาร้องไห้
อืมไงก็ไปดูไปดิไปดูไฮดิว่าเป็นไง
ไม่ได้ร้องมีแต่เป้งคนเดียวที่ร้อง
โอ๊ยเรากลับไปคุยเรากลับไปจัดการหน่อยดีกว่าพี่เป้งร้องไห้ขนาดนั้นเราต้องรับผิดชอบการกระทำ
เออโอเค
พี่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่เป็นไรอะไรคือการมาร้องไห้อยู่หนูเข้ามาดุดุแต่หนูไม่ได้มาดุ หนูเป็นอย่างนี้ของหนูอยู่แล้ว
พี่โอเค
กลัวไอ้รูปนี้ใช่ไหม
อืม
หนูวาดเองแหละขอโทษ
อืม
จบไปพี่ลินเอานี่ไปเก็บไปหนูว่าแล้วไม่รู้วาดกันได้ไงเนี่ย
เนาะ
วาดก็เหมือนเลย วาดได้มันไม่เหมือนนึงก็ไม่มีโอ้โหเหมือนอย่าง detail เล็กๆ
เธอเดี๋ยวฉันจะลองว่าเธอให้สวยๆเลยเดี๋ยวจะลองดูนะว่าจะวาดไหม
เออถ้าไม่สวยนะเตรียมตบละ
เดี๋ยวใจเย็น เหมือนไหม
เออเหมือน
คือแบบตั้งใจวาดมาก อุ้ยแย่แล้วคือฉันวาดตัวเองใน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 ภาพนะเธอคือฉันวาดตัวเองแต่ว่าวาดตัวเองที่มีจุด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 เต็มตัวไปหมดเลย
เธอเธอเป็นไรยุงกัดเหรอ
น่าเกลียดมาก
เธอเป็นไรยุงกัดเหรอ
โลกจุดกระจายน่ะ
เอ้ยวันนี้เท่าไหร่นะโรคนี้มันโรคมันเรียกว่าโรคโรคไข้เลือดออกชัดๆ
มาหยอดตา
เกินไปปะ
มาหยอดตา
มันเรียกว่าโรคไข้เลือดออกค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันปรับนะ
อย่าอย่าอย่าเธอเธอเหรอเธอจะทำ social detox ไม่ใช่เหรอ
โอ้จริง
ก็อยู่นี่แหละห้องยังเหลือ
งั้น เธอแต่ฉันไม่อยากกลับไปบ้านนะ เราจะขออยู่เดือนนึงนะ
แล้วแต่แต่พวกเราจองไว้ให้แค่หนึ่งอาทิตย์นะ
หมายถึงฉันอะจะไปอยู่บ้านเธอเดือนนึง
ได้มาดิพี่วูค่ะหนูขอให้เพื่อนมาอยู่ด้วยนะคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะพี่โฮปอุ๊ยคือแบบอยู่บ้านน่าจะหนุกน่าจะมันไม่เหมือนน่าจะแบบคือคนดีก็เยอะดีนะ
อืม นี่เธอปกติพี่เป้เขาเป็นคนที่ไม่ร้องไห้ไม่ใช่หรอ
โอ้โหมันร้องบ่อยมากเธอร้องแบบร้องได้ตลอดอะไม่รู้อยู่ร้องขึ้นมา
โอ้โหอยู่ร้องขึ้นมาก็ว่าดิ
<laughs> ไม่คือแบบอะไรนิดนึงก็ร้องแมวอ่อนแอเนี่ยเข้าใจมันแหละเวลาเราร้องไม่ใช่เรื่องเล่นนะเว้ย
เออ ไม่แล้วแบบคือทำไมเธอถึงรู้สึกว่าเธอติดเขามากที่สุดอะในเมื่อเขาร้องไห้บ่อย
เอาเราเราร้องไห้บ่อยก็แบบเขาดูแบบตรงๆป่ะ
เออ
วงเล็บปันปันในเรื่องกรีดผู้ชายโคตรแต่ปันนอกเรื่องคือไม่กรีดเลย
ตรง เมื่อกี้เธอบอกว่าตรงตรงใช่ไหม ตรง ปั้ง เรียบร้อย
ไม่ใช่อะ
มีคนหัวโนแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่รินตรงๆว่าว่าทำไมฉันถึงติด
ปัง
โอ๊ยพี่ลินอย่ากวนฉันฟัง
ไม่ใช่เธอฉันไม่ได้กวนแต่คนที่มันหัวชนอะไม่ใช่ฉัน
ใคร
พี่เป้
เอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะป่านนี้จะร้องไห้เลยพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
โอ๊ยพี่ไม่เป็นไรพี่โอเค พี่โอเค
ไม่เป็นไรบ้านเธอดิฟันมาทางด้านลั่นห้องก็ขนาดนี้
เจ็บนิดหน่อยอะ
เจ็บนิดหน่อยอะไรเดี๋ยวตบซ้ำดีไหม
โอ๊ยโอ๊ยพอแล้ว
เป็นอะไรพูดมาเลิกทำตัวปิดบังความรู้สึกได้ละ
โอ๊ย
คนนะเว้ยไม่ใช่ robot
โอเค สสสบายมาก สบายมากเลย
จะไม่ทายาให้นะ
โอ๊ยแล้วก็เผลอบ่นออกมานะ เจ็บไม่ไหวแล้ว
เออเจ็บไม่ไหวแล้วจะไม่ทายาให้นะพูดมาได้ไอ้คำว่าไอ้คำว่าสบายอ่ะพูดแต่หัดลงตัวเองบ้างอีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถีบเลย
ได้ยินด้วยเหรอ ก๊อกก๊อกก๊อกมิลินนะ ในขณะที่กำลังทายาให้เป้งอยู่ แคปก็ได้ยินเสียงมิลิน
เปิดมาเลยวิ่งเคาะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ทายาให้เจ้านี่ดิสุดชามโคตร
ทำไมเธอถึงไม่เป็น โอ๊ยเกิดอะไรขึ้น
รู้จักทายาเองเว้ยเนี่ยทำตัวอย่างกับเด็กเลย
โอ๊ยเลิกบ่นสักทีได้ไหม
แหมฉันไม่ได้แก่ซะหน่อย ดูมิลินตรงๆปะ
อืม
เดี๋ยวฉันไปบอกที่ห้องว่าทำไมเขาถึงเขาถึงติดเขาที่สุด
โอเคตรงจริงๆอะตรงโขงกับ
หัวหัวโขกกับน้อง เมื่อกลับถึงห้องโอเคมิลินฉันเฉลยให้ก็ได้
อืมโอเค
He he's my type.
ฮะ
He's my type.
โอ้ really?
Yeah. But he's my brother.
เออ
I cannot marry him. Stop things. And I try to find a boy like him, but not like him. Like ไม่ปัญญาอ่อนเท่าเขาแต่ก็แบบประมาณเขา ไม่รู้จะเจอไหมสักวันอยากมีแฟน
แต่มันก็มีคนคนหนึ่งนะคือว่าอยู่ๆมันก็มีคนคนหนึ่ง
What? ทำไม
เดินเข้ามาเราเป็นผู้ชายที่
ที่
มาดามครับ
อันนี้ใครอ่ะ
คนนั้นแหละ
แล้วเขาเดินมาพูดกับใครอยู่ก็เดินมาดามาดาวครับงงแล้วนะ
เราจะรู้ไหมล่ะชี้ที่ปันอ่ะ
คะ
เออ ต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
เออไม่ต้องเรียกมาดามก็ได้ค่ะขั้นแรกคือหนูไม่ได้แก่ค่ะหนูเป็นน้องพี่เลยด้วยซ้ำค่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่อายุเท่ากันแต่ว่า แต่ว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดความคิดไอในเรื่องอายุน้อยกว่าไอตัวจริงมันจะอายุเท่ากันได้ยังไง
เขาต้องให้เกียรติไง โอ้ยเดี๋ยว คนนั้นอายุ สิบสองแล้วกันนะ
ขอร้องสิบสองมาทำงานคือจะงงนะ ขอไอชอบรุ่นพี่ไม่รู้เหรอ
ไม่
ขอสิบสี่แล้วกันโตกว่าไอตัวจริงแต่ก็ไม่ติดเท่าไอตัวในเรื่องเพราะในเรื่องจะอายุที่สิบเอ็ดแล้วกัน ไว้ที่สิบเอ็ดเนี่ยแหละมันจะได้เด็กกว่าเยอะ
โอเค มาดามครับต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ๆเออเลิกเรียกหนูว่ามาดามค่ะหนูเด็กกว่าพี่ค่ะ
อ่าขอโทษครับ แต่อยากให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แกวินวิน
อืม
ไม่บอกว่า
จริงดิ
ปันปันในเรื่องจะแบบโตกว่าอายุนิดนึงเหมือนกับปันปันปันในเรื่องกับปันตัวจริงจะเหมือนกันที่โตกว่าอายุแล้วก็เป็นกัปตันวงเหมือนกัน
น้ำนะครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ แก หนูรัก
คือแบบ คือไอคนเนี้ยจะเป็นคนที่แบบเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารที่บอกมีอะไรให้ช่วยไหมคือจะต้องมาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร
เออแต่มันมันเสียงคิดคนเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอาหารนะปันคนเนี้ยแกน่ารัก
โอ๊ย เดี๋ยวฉันมองไม่เห็นฉันก็ไม่รู้ว่าดี
มองไม่เห็นหรือมองเห็นจังมันก่อนจะจะกรี๊ด
<chuckles> ซูชิที่สั่งได้แล้วครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะพี่พี่หมู หนูชอบเขา
อะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ
ทำไมสำเนียงคุณเปลี่ยนไปอะคะ
อ่า ไม่คือแบบคือเขาเขาเขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดไง
คุณชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่อจอร์จครับ
เดี๋ยวหยุด <laughs> เดี๋ยวหยุดอยู่นั่นแหละอยู่อันนี้คือนอกเรื่องนะนอกบท ขอชื่อแบบ อะไรหน่อย
ชื่ออะไรอ่ะ
ปันเอาชื่อคล้ายๆไอปันแล้วอะไรดีวะ พ่อยจะแบบจับคู่นี้ ship เลยจับปันกับไอ้นี่ ship
ปันกับ
เดี๋ยวปันปันในเรื่อง
ปัน ปังปอน
ขอร้องไม่เอาชื่อนั้น get it out
เดี๋ยวอย่าลืมนี่เราอยู่ในรายการนะ
นี่แหละคุยกันตรงกลางรายการเนี่ยแหละ ทุกคนจะได้รู้ว่าเราด้นสดกันจริงๆ
ปันกับปีเนาะ
ฝั่งปอนนั่นแหละสงสาร
จะเอาปีหรือจะเอาปังปอนหรือจะเอาปด
ปังปอน
คือฉันมีชื่อให้เธอเลือกนะมี พร้อมฟังไหม
เออมา
มีปังปอนมีปูนมีเปียกมี
เอ้ยไอมีชื่อดีๆว่ะไออยากให้สองตัวนี้มันชื่อปันเหมือนกันอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงมันจะวุ่นวายได้ขนาดไหน
ปูน เออลำบากแล้ว
เออมา
แล้วก็มีชื่อหนึ่งเหลียว
ไม่เอาชื่อปันโอเคต่อคุณชื่ออะไรอะคะ
เออปัน ปันกับปันปันละกัน
ใครปันปันใครปันไอชื่อปันไอจองแล้ว
อืมไม่แต่ว่านั่นเป็นผู้ชายผู้ชายชื่อปันไม่มีนะ
มี ไม่รู้เหรอโรงเรียนไอมีนะ
เออ
ช่างมันเถอะไปต่อ
ผมชื่อพานครับ ผมชื่อพานครับ
Oh, your name is Pan, right?
Yes.
Same as me. But I will introduce myself officially.
Oh.
สวัสดีค่ะปัน three star Captain three star ค่ะ
Wow. Oh, nice to meet you.
Nice to meet you too. วิลีกับฮูคือกรีดไปแล้ว ไอตัวนี้เป็นอะไร
เปล่าไม่ไม่ไม่
ไม่อะไรล่ะ
เขาเสียง ดังมากเลย
Oh, my friend is sound crazy.
ผมเพิ่งหายพูดไทยนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ คือหนูว่าตกภาษาไทยเหมือนกันค่ะ
นี่ครับคุณผู้หญิงน้ำ special ครับ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยแกหล่อ ปันหล่อโคตรอ่ะ
ทำไมเขาให้น้ำ special เธอแค่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยน้ำอะไรวะเฮ้ยมันรู้ได้ไงฉันชอบน้ำอันนี้
ซึ่งมันคือน้ำที่อร่อยมากๆเลยนะสำหรับปัน
เอออร่อยมากอ้าวกรี๊ด ฉันจะจับคู่นี้ชิป
เดี๋ยวนะเราได้คู่เราได้คู่มาอีกแล้วเหรอ
นอกนอกเรื่องอันนี้ฉันพูดนอกบทอันนี้ตัวฉันข้างนอกพูดว่าฉันจับคู่นี้ชิป เหมือนดูสร้างดูซีรีส์
โอเคค่ะสำหรับมินา อี พี นี้ก็ขอบ๊ายบายนะเพราะว่าจะลุ้นค่ะจะต้องทิ้งไว้ให้ลุ้นนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ค่ะหลังจากการให้น้ำ special แล้วก็การวีดไวของน้องปันนะคะน้องปันที่หมายถึงน้องปันที่อายุสิบเอ็ดนะคะ
กลายเป็นอะไรนะคะกลายเป็นอะไรนะ
กลายเป็นอะไรนะมันถึงอะไร
เธอบอกว่าน้ำ special แล้วกลายเป็นอะไรของปันนะ
กลายเป็นความวีดวะวีดของวีดของน้องปันนะคะ
เดี๋ยวนะสรุปคือปันอายุเท่าไหร่นะ
ปันในเรื่องอายุสิบเอ็ดแต่ปันตัวจริงอายุสิบสาม เราเลยเรียกว่าน้องปัน
เดี๋ยวแล้วคือมันจะมีคู่จิ้นเลยเหรอประเด็นคือสิบเอ็ดเองนะ
จริงเอาเลยมันจะได้มันมัน
สิบเอ็ดเองนะจะมีแฟนเลยเหรอ
เออแล้ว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 ทำไมจะมีไม่ได้เหมาะนี่ก็มปลายแล้วนะ
ทุกคนละครนะทุกคน
อย่าดราม่านะคะปันปันตัวจริงไม่ชอบผู้ชายปันตัวจริงไม่เคยบีดผู้ชายทุกคนปันตัวจริงแบบปันตัวจริงแบบไม่ฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์ฉันเป็นไอดอลฉันเป็นกัปตันกัปตันที่ดีต้องทำตามกฎอะไรอย่างงี้คือแบบไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้เลย
ละครนะ มึงจะบอกว่าละครนะสิบเอ็ดอย่าเพิ่งมีแฟนนะเอาจริงๆจริงๆสิบเอ็ดอย่าเพิ่งมีแฟน
ใช่ เอ้ยจริงมันมันก็แล้วแต่ทุกคนอะคือถ้ามันก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนเลย
มันต้องแล้วแต่
ทุกคน
วิจารณญาณของทุกคนเลยนะคะ
ขอร้องไม่ได้ว่าตกภาษาไทยมันมันก็แล้วแต่ วิจารณญาณของทุกคนนะคะว่าทุกคนคิดยังไงกับสิ่งนี้ที่แบบมีแฟนหรือยังแต่สำหรับหนูคือแล้วแต่ค่ะ
เออ ขอตัว งั้นขอตัวไปนั่งยานก่อนนะคะพูดถึงวิจารณญาณแล้วอยากไปนั่งยานอวกาศไม่ได้
ไม่ครูขอตัวไปหวีหนูขอตัวไปอะไรดีขอตัวไปไปเขียน blocking
ใช่
นะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะทุกคนรอดูด้วยนะว่าอันนี้มันจะหวีได้สุดขนาดไหน
บ๊าย บ๊ายบาย